GWM จัดหนักเปิดราคารถใหม่จัดเต็มในงานมอเตอร์โชว์ไฮไลท์จะมีคันไหนบ้างที่สุดจะพาไปชมกันครับ ทุกคนครับ คลิปนี้ผมออฟกับพิสุทธิ์เราอยู่ในบูธ GWM นะครับในงานมอเตอร์โชว์งานนี้ต้องบอกว่าดุเดือดมากๆ เป็นครั้งที่เราเห็นว่า GWM เขาเอาจริงนะกับตลาดรถในไทยจริงๆ อย่างที่ผู้บริหารเคยมาสัมภาษณ์พูดคุยกับเราก่อนหน้านี้นะครับด้วยการเปิดราคาที่ว้าวนะครับเริ่มต้นนะเดี๋ยวเราจะขอไล่เรียงราคากันก่อนที่จะพาเนี่ยแต่ละคนนะครับดูไฮไลท์เนี่ยรถเด่นแต่ละคันนะครับเริ่มต้นจากน้องเหมียวก่อน ora Good Cat ครับมีการเปิดตัวสีใหม่ Soul Blue ราคาเริ่มต้น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะโอ้น้องน่ารักตะมุตะมิแบบนี้ราคาก็เข้าถึงง่ายมากขึ้น รวมถึงครับ GWM haval เอช ซิก ครับ รุ่น hev Hybrid ราคาเริ่มต้นเพียง เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนใครสนใจรุ่น Plug-in Hybrid ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท น่าสนใจมากๆ และคันนี้เองครับที่อยู่ด้านหลังผม GWM Tank สามร้อย เปิดตัวรุ่นย่อยใหม่ เครื่องใหม่คุ้มพลังใหม่ครับ เป็นดีเซล สองจุดสี่ เทอร์โบ ด้วยราคาเปิดตัวเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โหจำนวนจำกัด แปดร้อย คันเท่ากับตัว เอช ซิก นะ อย่างละ แปดร้อย คันนะครับทุกคน เรียกว่าเปิดมาเนี่ย โอ้โห คนที่แบบรอฟังราคาเนี่ย ปรบมือให้เลยนะครับ ปรบมือให้ค่ายอื่นหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ ค่ายนี้นะฮะ โอ้ถือว่ารอบนี้เขาเอาจริงเอาจังนะ กับการรุกตลาดด้วยราคาที่คนไทยฟังแล้วรู้สึกว่าเออ มันสมเหตุสมผลในการซื้อรถสักคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแต่ละคันจะมีไฮไลท์เด่นอะไรครับ เราพาไปชมกันเลย คันที่เป็นพระเอกในงานนี้นะครับ คันนี้เลย GWM Tank สามร้อย โอ้โห สไตล์ boxy ฮะ รถ เอส ยู วี ที่ใครหลายคนเนี่ยชื่นชอบนะ เปิดราคามาสุดจึ้งจริงๆ เริ่มต้น เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขุมพลังดีเซล หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ประกบกับเกียร์ออโต้ เก้า จังหวะแบบนี้นะ แล้วผมไปลองขับมาแล้วบอกว่าใช้ได้เลย อัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยใกล้เคียงกับคู่แข่งรถในกลุ่ม พี พี วี ด้วยกันนะครับ ลองดูดีไซน์ของเขาเนี่ย หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ย เดินผ่านแล้วไอ้คันนี้มันยี่ห้ออะไรนะฮะมันใช่แท้งจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเป็นยี่ห้อแบบตราดาวอะไรงั้นไหมนะ ไม่ใช่นะครับ คือเป็น tank สามร้อย แต่ว่าเนี้ยเขามาแต่งโชว์ เป็นไอเดียคุณผู้ชมนะครับ ได้รู้กัน คือต้องบอกว่าในจีนเอง tank สามร้อย ขายดีมากนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ค่อยมีใครเนี่ยขับรถเดิมๆ เหมือนขับรถเดิมๆ จะไม่มีแรงขับกันหรือเปล่านะเขาเนี่ยมักจะไปแต่งกัน แล้วก็ของแต่งที่จีนเนี่ยเยอะมากๆนะครับ คันนี้เนี่ยบอกว่าเด็กๆน้องๆเลยเขาแต่งกันแบบเป็นปกติ อย่างคันนี้เองเนี่ยเห็นไหมไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนกระจังครับกันชน เพิ่มแบบสติกเกอร์การตกแต่งครับ ทำสีภายนอก ดูดิ แม้กระทั่งไฟเลี้ยว ย้ายมาอยู่บนนี้ เหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากแบรนด์ไหนเนี่ย ก็ไม่รู้นะครับ เออ มันทำให้สไตล์ของตัวรถเนี่ย มันก็ดูหล่อขึ้นพอสมควร เขาให้เห็นเป็นไอเดียว่า tank สามร้อย คันเดิม เพิ่มเติมคือรถเนี่ยที่อาจจะมีคันเดียวในโลกก็ได้ ตามสไตล์การตกแต่งที่คุณชื่นชอบนะครับ อ่ะ ลองมาดูครับ โอ้ เส้นสายด้านข้าง อันนี้แหละ คือความเป็น boxy ของรถ เอส ยู วี เขานะครับอันนี้เนี่ยแต่งหลายส่วนเลยนะ ดูดิ ตรงนี้เนี่ยก็มีการแต่งเพิ่มขึ้นมานะแต่ลายล้อนี่ล้อเดิมเป็นล้อเนี่ยดำเงาแบบนี้นะครับในยางเนี่ย Continental Cross Contact นะ เอ เอ็กซ์ ซิก เลยยางดีนะครับขนาด สอง หก ห้าทับหกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับรายละเอียดปลีกย่อยออปชันแต่ละอย่างเนี่ยจะแตกต่างกันไปตามแต่ละรุ่นย่อยเขาเนี่ยเปิดตัวมาทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับเป็นรุ่น Two Wheel Drive รุ่นเริ่มต้นรุ่น Pro Two Wheel Drive Ultra มีออปชันนี้ใกล้เคียงเกือบเหมือนรุ่นท็อปเลยและรุ่นท็อปครับเป็นรุ่น All Wheel Drive Ultra อันนั้นเนี่ยจะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อพร้อมออปชันจัดเต็มดิฟล็อกหน้าหลังเนี่ยก็ยังมีให้เลือกอยู่ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วแหละว่าอยากได้ตัวเลือกรถแบบไหนถ้าคุณเนี่ยรู้สึกว่าขับในเมืองก็เพียงพอขับสองล้อก็พอแล้วเอาจริงนะสำหรับตัวผมนะตัวเริ่มต้นต่ำล้านเนี่ยก็โอเคแล้วได้ยินแว่วๆทุกคนว่าจองเนี่ยเป็นร้อยคันแล้วนะเออเขาจำกัดอยู่ที่แปดร้อยคันนะครับกับราคานี้เนี่ยบันไดข้างให้มาอย่างนี้นะฮะแล้วก็สไตล์เนี่ยด้านหลังตัวรถต้องบอกว่าคันนี้เองเขามีการแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์หรือว่าจะเป็นเนี่ยฝาครอบยางอะไหล่นี่ อุ้ยมันสีเงาๆอย่างเงี้ยดูสวยดีนะใครเนี่ยอยากได้ชุดแต่งแบบนี้เอาไปแต่งเป็นของตัวเองอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่เนี่ยก็มาลองถามกันได้นะครับที่บูธเนี่ย GWM ในงานนี้ถ้าถามว่าสไตล์ boxy อย่างเงี้ยข้างในจะนั่งสบายหรือเปล่าไปเราเข้าไปนั่งให้ดูกันครับจริงๆแล้วเนี่ยดีไซน์ทั้งภายนอกและภายในนะครับของ Tank สามร้อยเนี่ยโดยเฉพาะตัวท็อปเนี่ยดูค่อนข้างยากนะความแตกต่างระหว่างขุมพลังเบนซินกับดีเซลเพราะว่ามันแทบเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับอาจจะต้องแง้มฝาถังน้ำมันดูนะว่าคันนี้เติมน้ำมันแบบไหนเพราะฉะนั้นครับระมัดระวังดีๆนะเติมน้ำมันที่ถูกต้องบางทีเด็กปั๊มเขาอาจจะเติมผิดก็เป็นไปได้นะครับดีไซน์เนี่ยก็ต้องบอกว่าดูดิ คอนโซลด้านหน้าส่วนตัวผมรู้สึกว่าในบรรดารถ GWM ทั้งหมดเนี่ยผมมาชอบรถคันนี้นะครับมันมีความแบบผสมผสานระหว่างความลุยความ tough และก็ความพรีเมียมมาได้ในคันเดียวกันลองดูดิจอมาตรวัดดิจิตอลครับจอกลางเนี่ยแบบสัมผัสขนาดใหญ่แบบนี้ให้มาสองจอเพิ่มความล้ำเนี่ยตามสมัยนะครับแล้วก็คอนโซลเนี่ยบุนุ่มแต่หนังที่เขาใช้เนี่ยมันเน้นความ tough เออใช้ได้นานๆมีความทนทานอะไรอย่างเงี้ยน่าเป็นอย่างนั้นการตกแต่งเนี่ยลวดลายที่ใช้แม้ว่าบางชิ้นจะเป็นพลาสติกแต่มันมี detail ในชิ้นงานข้างในนะครับไม่ว่าเป็น Ambient Light ลำโพง Infinity เสียงดีใช้ได้และช่องแอร์ครับเวลาปิดเนี่ยเสียงคือแบบ เนี่ย mechanic การทำงานของเขาเนี่ยมันถือว่าโอเคเลยนะครับคือในจีนเองเนี่ยแท้งต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่เขาเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญและพรีเมียมกว่าฮาวาเข้ามานิดนึงเน้นสายลุยนะครับแล้วก็ได้ความพรีเมียมด้วยดูหัวเกียร์เนี่ยเหมือนแท้งห้าร้อยเลยนะนะครับพวกสวิตช์การปรับระบบขับเคลื่อนเนี้ยอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับมีปุ่มบางอย่างให้ใช้ได้เนี่ยที่ชอบคือตรงนี้ฮะปุ่มปรับพัดลมแอร์อุณหภูมิเนี่ยก็ยังให้มาอยู่ตรงนี้แม้แต่ขอหน่อยฮะตัดความคลาสสิกด้วยนาฬิกาแบบอนาล็อกยังเป็นเข็มเนี่ยเดินแบบนี้อยู่แต่ไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียงแบบบางคนรำคาญมีเสียงแบบแก๊ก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 แบบเข็มวินาทีเดินไม่มีอันนี้คือมันทำงานอยู่ข้างหลังนะครับดูเบาะเองที่ทุกคนเห็นเนี่ยผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนั่งได้แบบนี้เลยนะครับเบาะเนี่ยปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะครับรวมถึงเนี่ยมีด้านหลังมาให้ด้วยบวกกับอีกสี่ทิศทางนะครับแล้วก็ตรงนี้หลังคาเนี่ยเออเป็นหลังคาซันรูฟสามารถเปิดปิดได้แล้วก็มีม่านเนี่ยแบบทึบเงี้ยปิดมาให้ด้วยสไลด์ได้ด้วยตัวเองนะเออด้านหน้าถือว่าโอเคแผงข้างๆนี่ก็บุนุ่มมาให้นะครับ ถามว่าข้างหลังเนี่ยจะนั่งสบายไหมกับรถสไตล์แบบนี้ไปไปนั่งให้ดูกันครับ นี่ครับการก้าวขึ้นลงรถนี่เขามีมือจับนี้มาให้นะ ก็สามารถห้อยโหนขึ้นได้เลยแล้วมือจับตรงประตูเนี่ยเฮ้ยเขาทำเป็นลูกเล่นครับมีเหมือนแบบสกรูน็อตอะไรเงี้ยทำให้รู้สึกแบบลุยๆถึกๆทนๆมากยิ่งขึ้นนะฮะนี่ดูดิ โอ้การนั่งขาเหลือเยอะเท้าสอดเข้าไปได้บนหัวเนี่ยเหลือสบายๆต้องบอกว่าตรงนี้หลังคามันเว้าขึ้นมาอีกนะที่ตรงนี้มันต้องลงมาหน่อยเพราะว่ามันเป็นที่อยู่ของพวกอุปกรณ์ซันรูฟเวลาเปิดทั้งตัวม่านแล้วก็ตัวบานเลื่อนของซันรูฟด้วยเพราะเวลาเปิดปุ๊บมันจะเลื่อนในซ่อนเข้ามาด้านในหลังคานะครับตัวเบาะเองปรับเอนได้หน่อยหนึ่งนี่ปรับลงไปได้อย่างนี้ก็เพิ่มความสบายในห้องโดยสารได้มากขึ้นที่วางของที่วางแขนมีมาให้นะที่วางแก้วก็มีนะครับข้างหลังตรงนี้เออมันอาจจะแข็งซะหน่อยแต่ว่าตรงที่วางแขนก็ยังบุนุ่มแล้วก็เดินได้แบบจัดเต็มนะครับอันนี้แหละคือความอเนกประสงค์พร้อมกับความลุยได้ในคันเดียวกันแอร์หลังก็มีช่องชาร์จเอาไงฮะ ยู เอส บี Type A สองช่องอยู่ตรงนี้ด้านหน้ามี A ช่อง C ช่องนะครับแล้วก็ฝาประตูท้ายคันนี้เป็นแบบเอกลักษณ์ของเขาเลยเวลาเปิดมันจะเปิดประตูกับข้าวอ่ะเปิดด้านข้างออกมาเออแล้วแบบพอเวลาเห็นยางอะไหล่มันเคลื่อนออกจากฝาท้ายไปพร้อมกันเนี่ยสายออฟโรดเนี่ยบางคนก็ฟินด้วยเหมือนกันนะครับ อีกคันก็นี่เลยครับ เจ้า GWM haval h หก นะครับ มีการปรับโฉมปรับราคาใหม่ด้วยทุกคน ราคาเริ่มต้นเร้าใจสุดๆ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท กับรุ่น Hybrid เอช อี วี ครับ และถ้าใครอยากได้รุ่น Plug-in Hybrid ใช่ป่ะ ก็ต้องเพิ่มไปอีกนิดนึงครับ เป็น หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ตัวท็อปครับ เป็นตัว Ultra phev ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ให้เลือกกันได้เลย ถือว่าเขามีการปรับเนี่ยตำแหน่งของราคาแล้วก็ดีไซน์ในออปชั่นหลายอย่าง ให้ถูกใจคนไทยมากขึ้นครับ เริ่มจากนี่เลย ดีไซน์ด้านหน้า นี่ฮะไฟ Daytime Running Light นี่ ลากลงมาแบบนี้ครับ เขาบอกว่าเป็นไฟแบบ waterfall เป็นน้ำตกนะ แต่ไม่ใช่น้ำตาตกในนะ เป็นอย่างนี้เลย แล้วก็กระจังหน้าครับนี่มีเกล็ด มีลวดลายนะครับ เพื่อให้อากาศเนี่ยเข้าไปได้ก็เพิ่มความหรูหราของตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนด้านข้างของตัวรถเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการปรับของลายล้อนะครับ คือล้อเนี่ยมันจะเป็นสีดำเงานะ มันก็จะเปลี่ยนลุคตัวรถเนี่ยให้เป็นอีกแบบหนึ่งได้นะครับ มาพร้อมกับยางเนี่ยขนาดใหญ่ สิบเก้า นิ้วนะ เต็มซุ้มล้อแบบนี้เลย และอันนี้ครับแหมดู มี emblem Haval ติดอยู่ตรงนี้ มีบันไดข้างนะครับ อันนี้เป็นชุดแต่งเพิ่มเติมครับ ที่เขาเนี่ยแต่งมาเนี่ยเป็นไอเดียเผื่อใครเนี่ยเพิ่มลุคเรื่องการใช้งานความอเนกประสงค์เนี่ยก็สามารถทำได้ ข้างบนเห็นป่ะ roof rail อย่างเงี้ยของจริงนะ เอาไว้ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็มีการตัดครับขอบประตูเนี่ยด้วยสีดำเงา เพิ่มให้ตัวรถเนี่ยทั้งลุยทั้งสปอร์ตในคันเดียวกัน และอีกจุดหนึ่งคือไฟท้ายของเจ้าคันนี้ ไฟยาวซ้ายจรดขวาเหมือนเดิมเป็น light strip ครับอันเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ เพิ่มเติมคือเป็นโคมแบบรมดำดูดิ เพิ่มความดุดันได้ และเวลาขับตอนกลางวันครับ ไฟเส้นนี้จะติดตลอดเวลาเพื่อเตือนคนที่ขับมาด้านหลังให้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้น เอาจริงเนี่ยแบบนี้ผมว่าสวยกว่านะ รุ่นปรับโฉมที่จีน คือที่จีนเนี่ยเขาจะแบ่งไฟท้ายเป็นสองก้อนซ้ายขวาครับ แต่ที่ไทยได้เวอร์ชั่นไม่เหมือนใคร อันนี้แหละถือว่าเป็นการตอบรับครับฟังเสียงผู้บริโภคที่ทาง GWM เนี่ยเขาเอาไปปรับปรุงนะเพื่อให้ตลาดไทยเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับและเปิดมาฝาท้ายดูดิเปิดปิดไฟฟ้าครับด้านหลังเนี่ยมีที่เก็บของกว้างขวางแบบนี้ใครอยากได้อุปกรณ์เสริมครับพวกถาดท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไปลองดูกันได้นะครับ ภายในเองนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนหลายจุดด้วยเหมือนกันไม่ใช่แค่ภายนอกนะครับลองดูดิคอนโซลท่อนนี้ฮะเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดที่วางแก้วนะฮะตำแหน่งเนี่ยการวางปุ่ม layout ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้สำคัญที่สุดคือนี่ครับจอกลางใหม่ สิบสี่จุดหก นิ้วคมชัดสู้แสงความละเอียดสูงและมาพร้อมกับ Coffee โอ เอส สามจุดศูนย์ รุ่นใหม่ล่าสุดทำงานได้เนียนมากขึ้นนี่และมาพร้อมกับแผนที่ Petal Maps นะครับจากหัวเว่ยด้วยแผนที่ตัวนี้ทำงานใช้ได้เลยนะครับ และถ้าเป็นรุ่น Hybrid เอช อี วี เนี่ยตัวเริ่มต้นครับเขามีการปรับปรุงช่วงล่างใหม่ด้วยนะครับตาม feedback ที่ใครหลายคนเนี่ยอยากจะได้รถที่ firm ขึ้นนั่งสบายมากขึ้นและไม่เวียนหัวอันนี้แหละครับเป็นอีกคันหนึ่งที่อยากให้หลายคนเนี่ยไปลองขับกันดูนะครับว่าเจ้าคันนี้เป็นยังไงบ้างแม่ราคาน่าสนใจเลยทีเดียว อีกคันหนึ่งนะครับที่คุณจะได้เห็นเป็นไฮไลท์ในงานนี้ก็คือน้องแมวดี GWM ora Good Cat นะครับสีใหม่ So Blue ไม่ใช่ Blue ธรรมดาแต่มัน So Blue แบบนี้เลยคันจริงเนี่ยสีมันแบบ ฟ้าสดๆนิดนึงนะฮะข้างในเนี่ยเป็นสีแบบไม่ได้เป็นแบบ metallic นะมันเน้นความ plain plain มีความมินิมอลเนี่ยอยากให้มาลองดูเพราะว่าสีที่เราเห็นในรูปนี้มันมีความเพี้ยนนิดนึงนะครับสีจริงที่เราเห็นเนี่ยเออมันดูสดใสกว่าที่ผมคิดนะมาพร้อมกับหลังคาดำแบบนี้นะครับและราคาเริ่มต้นเขาเนี่ย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้เองตัวท็อปราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ตัว Ultra ออปชั่นล้นๆเนี่ยไปเป็นแบบนี้เลยนะครับและก็เลือกได้ด้วยนะมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้เลือกด้วยคุณอยากได้แคมเปญแบบไหนครับรอบนี้ GWM เขาจัดเต็มให้ทุกคนเลยแล้วก็ภายในคันนี้ครับจะเป็นสีเขียวตัดกับสีครีมเหมือนกับที่ Good Cat เนี่ยเขาเคยมีออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่าภายในเนี่ยคันนี้ประกอบไทยเวอร์ชั่นไทยเนี่ยก็จะมีดีไซน์แบบใหม่ครับที่วางมือถืออยู่ตรงกลางกั้นเกียร์ย้ายไปอยู่ฝั่งขวาของพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนมาในหลายจุดนะครับ และนี่แหละครับคือไฮไลท์เด่นนะครับของบูธ GWM ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มจริงๆครับเขามอบทางเลือกที่หลากหลายขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วแหละว่าคุณเนี่ยอยากเลือกขุมพลังแบบไหนออปชั่นแบบไหนในการใช้งานเริ่มต้นจากรถไฟฟ้าครับราคาเข้าถึงง่าย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแถมได้น้องแมวดีน่ารักกระปุกกระปิกแบบนี้มีสีใหม่ให้เลือกด้วยนะครับแต่ถ้าคุณชื่นชอบขุมพลังครับไฮบริด เอช อี วี ก็มี เอช ซิก เอช อี วี ครับราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าคุณเนี่ยอยากได้รถ Plug-in Hybrid ครับแบบเพิ่มเติมความหลากหลายในการใช้งานอยู่ในเมืองอยากขับไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรเวลาขับออกต่างจังหวัดก็มีเครื่องยนต์เนี่ยเอาไว้ใช้งานกันได้ไม่ต้องกลัวเรื่องการชาร์จไฟนะครับในราคาเริ่มต้น หนึ่งล้าน สี่หมื่นเก้าพัน บาท กับรุ่น เอช ซิก phev ครับ และขยับขึ้นมาครับ ถ้าคุณอยากได้รถ เอส ยู วี สไตล์ boxy ขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลนะ ก็มีรุ่นใหม่ที่เปิดตัวมาคือ Tank สามร้อย ขุมพลังดีเซลแบบนี้นะครับ ในราคาเริ่มต้นเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่อย่างที่บอกนะครับ เอช ซิก กับตัว Tank สามร้อย ราคาพิเศษจำนวนจำกัดอย่างละ แปดร้อย คันเท่านั้นนะครับในช่วงมอเตอร์โชว์นี้ ส่วนอยากได้รถครับ Tank สามร้อย ขุมพลังเบนซินไฮบริดก็ยังมีให้เลือกอยู่ หรือว่ารถไซส์ใหญ่สุดครับของค่ายอย่าง Tank ห้าร้อย ครับ ก็มีทุกคนเลือกด้วยเหมือนกัน ใครอยากดูรถครับมาชมรถก็มาดูคันจริงกันได้นะครับ ที่บูธ GWM ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ หรือว่าที่โชว์รูม GWM ใกล้บ้านคุณ เขามีให้ทดลองขับอยู่ที่นี่ด้วยนะครับในงานเดียวกันเลย ถ้าคุณผู้ชมครับมีคำถามอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเจ้าพวกเราด้วย วันนี้ผมอ๊อฟขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายมันน่าจัดไปเนี่ยสีนี้ก็สวยนะ